ที่ว่าแบบผมเนี่ยรวยอย่างเดียวก็ทำไม่ได้ บ้ากล้า แล้วก็เข้าถึงคนให้ได้
บ่ต้องเอาศักดิ์ศรีเจ้าของไปขายกิน
ตอนที่เราแสดงเองเราก็จะเป็นคนที่กังวลว่าเออเราแสดงดีหรือเปล่าตรงบทบาทไหมพอมาเป็นผู้จัดมันก็จะกดดันเราจะได้ฉายไหม <laughs> ดูแลพนักงานยังไงทีมงานยังไงแดงโอเคหรือเปล่ารวยหรือเปล่าได้ตังค์หรือเปล่าอันนี้น่าจะเป็นทีหลัง การทำธุรกิจก็ต้องหวังรายได้อย่างอยู่แล้วแต่ความมั่นคงและคุณธรรมก็ต้องมาก่อน ก็เหมือนซื้อหวยนี่นะฮะก็หวังอยากรวยคือมันหนักกว่าการซื้อหวยอีกเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เอาความปลอดภัยของประชาชนก่อน การอยู่รอดของทีมงานเขาต้อง support เขาให้เขาอยู่รอดก่อนทำไมถึงผมต้องใช้คุณธรรมกับความมั่นคงก่อนเพราะว่า ถ้าเราทำงานหนังเราวางแผนให้ดี ให้รอบคอบ เข้าถึงผู้ใหญ่ รู้จักตื้นลึกหนาบางของวงการหนังสปอนเซอร์ก็จะไม่ต้องลุ้นอะไรมาก การทำหนังมันแทบไม่มีเหตุผลเลยครับ <laughs> ตอนนั้นคือแค่อยากจะทำเฉยๆเพราะหนึ่งตอนที่เราเป็นนักร้องเนี่ย เราจะได้สัมผัสหน้าเวที ได้จับมือแฟนคลับ ได้สัมผัสความเป็น เบื้องหน้า แต่พอมาอยู่ หลังเวทีเราได้เห็นการทำงานของคอนวอย ของหางเครื่อง การขนข้าวขนของมากินหลังเวที การจัดฉากไฟกว่าจะได้ให้เราได้ร้องไม่เหมือนการทำหนัง เราเป็นนักแสดงเราอยู่หน้าจอหน้ากล้อง แต่ถ้าอยู่ข้างหลังจะเห็นว่ามีทีมงานวุ่นวายขนเหล็กแต่งหน้าผู้กำกับตะโกน ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากลองเรียนรู้ เบื้องหลังบ้าง ผมคิดว่า ความสำเร็จและโอกาสมันหาเงินซื้อไม่ได้ที่ว่าแบบผมเนี่ยรวยอย่างเดียวก็ทำไม่ได้ ถามว่าทำไมคนที่รวยกว่าผมถึงไม่มาทำหนังเหมือนผม หนึ่งก็คิดว่ามันไม่จำเป็น เพราะเขาไม่อยากจะทำ แต่สำหรับผมมันจำเป็น เพราะผมอยากจะทำเสี่ยงไหมมันก็เสี่ยง แต่ว่าเราวางแผนดีมันก็จะมีความเสี่ยงแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮัก ก็คือความรัก เถิดเทิงก็คือความสนุกสนาน ร่าเริงแจ่มใส รวมกันเป็นความรักที่สนุกสนาน เรื่องที่ผมถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นอารมณ์แฟนตาซีวาไรตี้ เสียงเพลง
การทำหนัง
ผู้กำกับเป็นส่วนใหญ่ ห้าสิบกับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีการเสริมเติมแต่งบท แล้วก็ภาษา character ของนักนักแสดง ผมเป็น ผู้จัดเหมือนเป็นประธานสโมสร ผู้กำกับก็เหมือนโค้ชนักฟุตบอล อืม ถ้าเราเราไปวุ่นวายกับการคัดเลือกนักเตะ การจัดวางแผนทีมมาก วันหนึ่งมันออกมาไม่ดีก็จะโทษโค้ช เขาไม่ได้มาโทษ คนแบบเรา เรารอดูทีเดียวคือตอนตัด ว่ามันออกมาประมาณไหนเสริมอะไรได้บ้าง เรียกว่าเราแค่ไปปัดฝุ่นให้มันสะอาดขึ้นในบางช็อตบางซีนนะดีกว่า อย่าไปบิดเบียนพออะไรที่มันถูกบิดเบียนมากเกินไป มันจะไม่มีความเป็นธรรมชาติ เหมือนเราปั้นดินน้ำมันและทำหลุดมือ เรื่องราวของหนังภาพยนตร์ผม happy กับมันเกือบ แปดสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ให้คนบริโภคเป็นคนตัดสิน หนังผมจะยึดหลักความสนุก เรายัง เริ่มต้นเป็นบริษัทเล็กๆ อาจจะไม่ได้มีทุนสูง เพราะฉะนั้น ก็ยังไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเป็นหนังรางวัล หรือว่า หนังระดับ ประเทศที่ หน้าเสือใหญ่อะไรเงี้ย บทแน่นอะไรเงี้ย ให้มองว่าเป็นหนังเล็กๆ เรื่องหนึ่ง ที่ วางซีนมาเพื่อรอยยิ้มของคนดู มันอาจจะไม่ใช่หนังที่ดีที่สุด แต่มันเป็นหนังที่อาจจะต่อเติมช่องโหว่ของความรู้สึกเราในช่วงที่เรากำลังแบบ เครียดกับโควิด สิบเก้า มาผ่อนคลาย ปลดล็อกความรู้สึกตรงนี้คือมาดูหนังเฮฮา วาไรตี้ แฟนตาซี เสียงเพลง บวกกับเห็นศิลปินอีกมากมายที่จะมาสร้างเสียงหัวเราะ อาทิเช่นแบบเบิ้ลปทุมราช เบิ้ลปทุมราช และก็เบิ้ลปทุมราช